ผู้ที่สามารถจะทำงานให้ชาตินั้น จำเป็นจะต้องมีใจตั้งมั่นในการงาน มีความอดทนเสียสละ ซื่อสัตย์สุจริต และสำคัญกว่าอื่น จะต้องมีความคิด ความเข้าใจที่กระจ่าง แน่นอน และเที่ยงตรง ตามเหตุผลและความเป็นจริง พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สวัสดีบางแสน
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจูนในรายการสวัสดีบางแสนอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้ค่ะจูนจะพาทุกท่านไปพบกับอีกหนึ่งโครงการดีๆค่ะ ที่ทางเทศบาลเมืองแสนสุข เขาได้จัดตั้งขึ้น เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุอุทกภัยนั่นเองค่ะ ส่วนรายละเอียดของโครงการจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันช่วงหน้าค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะจูนก็อยู่กับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขค่ะ ท่านนายกณรงค์ชัยคุณปลื้มค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะท่านนายกคะก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องเรียนถามค่ะ ถึงที่มาของโครงการที่เราแจกถุงยังชีพในครั้งนี้ค่ะ
ครับก็ตามที่ปีนี้นะครับฝนหลากมากนะครับทำให้น้ำท่วมในเป็นบริเวณกว้างในเขตเทศบาลเมืองแสนสุขซึ่งปกติเนี้ยเราแทบจะไม่มีจุดไหนที่น้ำท่วมนะครับแล้วก็ปีนี้เป็นปีแรกที่ชาวบ้านก็ตกอกตกใจเนื่องจากว่าน้ำเยอะมากแล้วก็ได้รับความเดือดร้อนเราก็เลยรีบบรรเทาปัญหาโดยการไปเปิดคลองแล้วก็ดาดคลองแล้วก็แก้ปัญหาทุกอย่างเพื่อให้น้ำระบายแล้วก็ตอนนี้เราก็อยากจะให้เพื่อที่จะบรรเทาเพราะบางบ้านเนี่ยออกจากบ้านไม่ได้เตียงเพราะว่าเราไม่เคยมีการเตรียมการไว้ก่อนพอน้ำมาเนี่ยเตียงก็จะลอยน้ำไม่มีที่นอนนะครับแล้วก็ถุงยังชีพเพื่อจะให้บรรเทาความเดือดร้อนไปชั่วคราวเราก็เลยจัดโครงการนี้เป็นการเร่งด่วนโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเองท่านก็ประกาศเป็นภาวะฉุกเฉินไปแล้วนะครับเราก็เลยได้ต้องรีบทำโครงการนี้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนชั่วคราวไปก่อนแล้วต่อไปเราก็จะวางแผนในด้าน
ค่ะ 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 ค่ะ
การป้องกันน้ำท่วมนะครับปัจจุบันเรากำลังเตรียมการซื้อปั๊มมาเพิ่มนะครับปั๊มน้ำขนาดใหญ่แล้วก็ไปแก้ไขจุดแล้วก็วางวางแผนผังการระบายน้ำใหม่ทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะให้ป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีกในอนาคตอันใกล้เพราะปีนี้หน้าหน้าฝนน่าจะยาวแล้วก็จากการระยะยาวสำหรับปีหน้าด้วยครับ
ค่ะ กับวัตถุประสงค์หลักๆเลยนะคะ ของการแจกถุงยังชีพค่ะ
ก็คือถุงยังชีพเนี่ยชั่วคราวนะครับเพื่อให้เขาภายในประมาณไม่เกินหนึ่งสัปดาห์เนี่ยให้เขาไปช่วยเหลือตัวเองก่อนก่อนที่ทางภาครัฐเนี่ยเราจะทำการทำกันบ้านแล้วก็ไปแก้ไขในปัญหาระยะยาวเราก็ใช้ถุงยังชีพแล้วก็ที่นอนเนี่ยเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นก่อนนะครับ
ในส่วนของตรงนี้เนี่ยมีหน่วยงานของภาคเอกชนเข้ามาช่วยเหลือบ้างไหมคะ
ก็มีเอกชนนะครับคือทางบางแสนมหานครเนี่ยได้ให้ทางเครื่องจักรหนักทั้งหมดนะครับเมื่อวานก็ไปทำท่อให้ฟรี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใช้รถแมคโครหรือว่ารถตักต่างๆเนี่ยไปช่วยเนื่องจากว่ารถของเทศบาลเองก็ไม่เพียงพอในการแก้ปัญหาก็มีทางบางแสนมหานครนะครับซึ่งก็ซึ่งเป็น ก็เป็นที่บริษัทใหญ่ที่อยู่ในนี้แล้วมีเครื่องมือเยอะเนี่ยตอนนี้เขาก็มาช่วยงานอยู่
ค่ะ กลุ่มเป้าหมายหลักๆเลยนะคะที่เราเนี่ยได้ให้ความช่วยเหลือกับเขาคือในส่วนของตรงไหนบ้าง
ตอนนี้คือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างมากนะครับคือกลุ่มที่น้ำทะลักเข้าบ้านแล้วก็ได้รับความเสียหายนะครับจากพื้นบ้านทั้งหมดแล้วก็ตัวตู้เสื้อผ้าและเตียงนอนก็ตรงนี้จะเป็นกลุ่มแรกที่เราเข้าไปดู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่เสียหายน้อยเราก็จะไล่ตามไปนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็ไปดูในทุกทุกชุมชนแล้วนะครับแต่อาจจะมีตกหล่นตอนนี้ก็ให้สำรวจแล้วก็บางรายที่ถูกตัดขาดก็จะให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยไปไล่สำรวจอยู่นะครับ
ค่ะ เรามีการคัดเลือกยังไงบ้างอะคะ
ก็เราเข้าไปดูพื้นที่จริงก็คือจะมีทางทะเบียนบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่รวมถึงประธานชุมชนนะครับที่อยู่ในพื้นที่นั้นจะทราบว่าใครเป็นใครแล้วก็จะลงพื้นที่อย่างเมื่อวานนี้ผมไปตรงเทศบาลพัฒนาหนึ่งน้ำก็ท่วมแล้วก็ได้ไปลุยน้ำไปกับตัวเองแล้วก็เข้าไปดูในบ้านชาวบ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเดือดร้อนจริงเราก็จดบันทึกไว้
รายชื่อ
แล้วก็รีบไปจัดหาสินค้าที่จำเป็นแล้วก็นำไปมอบให้บางบ้านที่ออกมาไม่ได้เราก็จะไปมอบให้ถึงที่เลย
ค่ะ ในการจัดการช่วยเหลืออย่างเงี้ยค่ะ มีขึ้นบ่อยมากน้อยขนาดไหนคะ
ก็เราต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับเราไม่อยากให้เกิดขึ้นอย่างปีนี้ที่ค่อนข้างจะมากเพราะเราจัดไว้เนี่ยทั้งหมดสามร้อยกว่าชุดตอนนี้ก็เกือบจะหมดแล้วนะครับเนื่องจากว่าประมาณสามร้อยกว่าหลังคาเรือนได้รับความกระทบเนื่องจากว่าที่ผมแจ้งไปแล้วว่ามันเป็นครั้งแรกในเทศบาลเมืองแสนสุขที่มีภาวะน้ำท่วมก็ทำให้เราต้องตื่นตัวแล้วก็ป้องกันในอนาคตต่อไป
ค่ะ ค่ะ งบประมาณของการช่วยเหลือในครั้งนี้ล่ะคะมาจากส่วนไหน
ตอนนี้ ก็มีส่วนในงบฉุกเฉินที่ทางเทศบาลได้ตั้งไว้นะครับเรามีตั้งไว้งบฉุกเฉินประมาณสองล้านบาทขณะนี้ได้ก็ได้ใช้ไปจำนวนเกือบหกแสนบาทแล้วนะครับก็ที่เหลือเนี่ยเราคงจะนำไปซื้อปั๊มน้ำขนาดใหญ่เพื่อที่จะระบายน้ำในบ้านที่ท่วมอยู่แล้วนะครับเพื่อที่จะ
ค่ะ
บรรเทาความเดือดร้อนแล้วก็เพื่อป้องกันน้ำที่จะท่วมเกิดขึ้นในอนาคต ในเร็ววันนี้ที่จะมีพายุเข้ามาอีกหลายลูก
ค่ะ ในโซนพื้นที่ล่ะคะ เป็นพื้นที่ที่เราความเสียหายเนี่ยเห็นว่ามีหลายโซนเลย
ก็หลักๆนะครับที่หนักๆก็จะเป็นโซนด้านฝั่งบนของสุขุมวิท
ค่ะ
คือบริเวณเทศบาลพัฒนาหนึ่งพัฒนาสองนะครับหรือบริเวณตำบลเหมืองที่เป็นช่วงต่อกับเขตเทศบาลเนื่องจากว่าน้ำไหลมาจากภูเขาด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ปะทะและอย่างหนึ่งทางชลประทานก็มีการระบายน้ำเนื่องจากล้นออกมาตอนนี้ก็เลยเราต้องเตรียมการอย่างดีนะครับเราก็มีการประชุมวางแผนในเบื้องต้นไปแล้วแล้วก็วันนี้ก็จะมีการประชุมใหญ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันสำหรับพายุที่อาจจะมาในอาทิตย์หน้า
ค่ะ แล้วหลังจากตรงนี้ล่ะคะ หลังจากที่เราเนี่ยบรรเทานะคะ ให้กับผู้ที่ประสบอุทกภัยในเบื้องต้นแล้วเนี่ย เราจะมีมาตรการในการแก้ไขปัญหานี้ยังไงบ้างคะ
ครับแน่นอนก็เราจะเรียกกางแผนทั้งเมืองเลยนะครับกางแผนทั้งเมืองว่าเรามีจุดระบายน้ำตรงไหนอย่างไรบ้างเราจะเลือกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะครับแต่หลักๆเราคงจะอยู่ในเขตเทศบาลโดยเอาชุมชนของเราเนี่ยเป็นตัวหลักนะครับเพราะว่าชุมชนเนี่ยก็จะค่อนข้างจะทราบว่าจุดตรงไหนมีคลองมีหนองน้ำแล้วก็ต้องแก้ปัญหาระยะยาวโดยการลอกคลองแล้วก็วางแผนอาจจะเป็นการทำท่อในระยะยาวซึ่งตอนนี้ทางนายกอบจนะครับคุณวิทยาคุณปลื้มเนี่ยก็ได้ให้นโยบายมาแล้วว่าให้เราสำรวจก่อน
ค่ะ
แล้วหากงบประมาณเทศบาลไม่เพียงพอก็อบจก็ยินดีสนับสนุนทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้องวางแผนแม่บททั้งหมดเลยทั้งเมืองซึ่งปัจจุบันเราได้แก้ปัญหาหลักๆสถานที่ท่วมซ้ำซากเนี่ยได้ได้ทำแล้วนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยฝนมาเร็วอาจจะกำลังจะซื้อจัดจ้างซึ่งก็ไม่ทันการแต่ที่แน่ๆปีหน้าเนี่ยน่าจะดีขึ้นครับปีหน้าเราน่าจะมีการป้องกันได้ดีขึ้นกว่าเดิมแต่ของปีนี้ก็หน้าฝนยังไม่หมดก็คงจะต้องรีบดำเนินการ
ค่ะเอาละค่ะสุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากให้ท่านนายกนะคะ ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมรายการของเราค่ะ
ครับก็ก่อนอื่นต้องกราบขออภัยนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากว่าปีนี้เราไม่ได้เตรียมการไว้นะครับเนื่องจากเป็นเหตุการณ์ภัยพิบัติธรรมชาติซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นหนักอย่างนี้มาก่อนนะครับแต่อย่างไรก็ตามเป็นหน้าที่รับผิดชอบของทางเทศบาลเมืองแสนสุขที่จะเป็นหน้าที่บำบัดทุกข์ให้ได้มากที่สุดนะครับก็ตอนนี้เราจะรีบเร่งแก้ไขในในส่วนที่ได้รับความเสียหายแล้วเราจะรีบเร่งในการระบายน้ำนะครับนอกจากนั้นเราจะมีการป้องกันเพื่อจะไม่ให้เกิดเหตุซ้ำซ้อนนะครับก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งนะครับแล้วก็อยากจะให้ท่านเนี่ยช่วยเหลือตัวเองด้วยนะครับในการป้องกันเตรียมพร้อมเสมอคือยกของเครื่องใช้ไฟฟ้าให้อยู่ที่สูงนะครับไม่ว่าของมีค่าอะไรก็แล้วแต่อยากให้เตรียมตัวไว้เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าจะมีพายุมาอีกแล้วเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านต้องช่วยตัวท่านเองด้วยโดยเทศบาลเนี่ยเราก็ไม่ทอดทิ้งเราก็เตรียมตัวป้องกันที่ไม่ให้เกิดซ้ำซ้อนนะครับอย่างที่บอกว่าเราจะมีการซื้อเครื่องปั๊มน้ำ
ค่ะ ค่ะ
คือตามจุดที่เป็นจุดเสี่ยงแล้วก็มีการลอกคลองเปิดทางระบายน้ำในทุกๆจุดตอนนี้อยู่ในเราทำไปแล้วนะครับประมาณห้าจุดตั้งแต่บริเวณทางหลวงแล้วก็ตรงบริเวณหมู่บ้านเฮอริเทจนะครับแล้วก็ทางด้านของบางโปง
ค่ะ
แล้วก็มีอีกสองจุดนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ทำ อยู่บริเวณถนนสุขุมวิท
ค่ะ
นะครับก็ทำแล้วนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เรากำลังจะไปทำต่อก็อยู่บริเวณ บริเวณทางนารานุบาลนะครับหรือนาราวิทย์ตอนนี้ก็ทางเมื่อวานที่ทางบางแสนมหานครก็ได้อนุเคราะห์ไปทำท่อขนาดใหญ่นะครับท่อเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด หนึ่งจุดห้า เมตรเพื่อที่จะระบายน้ำก็ตอนนี้น้ำก็ระบายไปได้พอสมควรแล้วแต่ก็จะมีบางจุดที่เป็นน้ำท่วมขัง เราก็จะรอเครื่องปั๊มน้ำมาระบายให้ครับ
ค่ะเอาละค่ะสำหรับในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขนะคะ ที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับดีครับ
และด้านหลังของจูนตอนนี้นะคะ ก็เป็นประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยกำลังเข้ารับการลงทะเบียน เพื่อรับถุงยังชีพด้านในนั่นเองค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะจูนก็อยู่กับท่านปลัดสราวุธรอดอยู่นะคะ ท่านปลัดเทศบาลเมืองแสนสุขค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะท่านปลัดคะก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องบอกเรียนก่อนเลยนะคะว่าจากปัญหานะคะที่ประชาชนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนนะคะ ก็เรียกว่าเป็นปัญหาที่ฉุกเฉินแล้วก็เร่งด่วนมากๆเลย เรามีวิธีการดำเนินงานแล้วก็ขั้นตอนในการช่วยเหลือยังไงบ้างอะคะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเป็นห่วงประชาชนนะครับแล้วก็
ค่ะ
ขออภัยประชาชนที่ได้รับภาวะเดือดร้อนจากภาวะน้ำท่วมขังซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ไม่เคยเกิดมาในในพื้นที่ของเรานะในส่วนของประชาชนทั่วไปนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นปรากฏการณ์ซึ่งฝนตกต่อเนื่องนานๆแล้วก็เป็นปัญหาจากน้ำหลากมาจากนอกพื้นที่
ค่ะ
นะครับจริงๆเนี่ยระบบของเราเนี่ยมีรองรับ ถ้าเป็นภาวะปกติเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาอย่างนี้แต่ว่า
ค่ะ
มันเป็นภาวะผิดปกติเรื่องเร่งด่วนคือเราต้องช่วยเหลือ นะครับบ้านที่ถูกภาวะน้ำท่วมขังที่ไม่สามารถออกเข้าออกทำงานได้เนี่ยเราก็จัดรถไปบริการรับส่งนะครับก็จะมีหมู่บ้านมณีแก้วหมู่บ้านที่อยู่หลังร้อยแปดช็อปตรงถนนเลี่ยงเมืองนะเราก็จัดส่ง
ค่ะ
รถตู้จำนวนสองคันไปรับส่งให้เข้าออกได้สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติได้นะครับตอนนี้เราก็จะเร่งหาทางระบายน้ำในช่วงที่ฝนทิ้งช่วงเนี่ย เปิดทางระบายน้ำ ลุลอกคูคลองแล้วก็ เปิดทางระบายน้ำที่ประชาชนถมที่ขวางทางน้ำแล้วก็ เร่งการระบายน้ำแล้วก็เตรียมเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติมประชาชนที่มีน้ำท่วมขังเนี่ยก็ได้จัด เครื่องสูบน้ำไปช่วยตอนนี้เราก็มีอยู่ยี่สิบตัวก็จะมาออกพยายามช่วยแล้วหมุนเวียนเพื่อให้ระบายน้ำได้เร็วที่สุด
ค่ะ
การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเร่งด่วนตอนนี้ก็คณะผู้บริหารนำโดยนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขท่านณรงค์ชัยคุณปลื้มก็จัดถุงยังชีพนะครับ พร้อมกับ ที่หลับที่นอนสำหรับแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชนซึ่งเราแจกไปวันนี้ก็ได้มีการแจก บริเวณชุมชนหาดวอนฮะ ร้อยกว่ารายนะครับแล้วก็
ค่ะ
แถวหลังวัดตะล้อมนี่อีกร้อยกว่ารายเมื่อวานเราก็ได้แจกชุมชนวัดตะล้อมไปนะฮะเกือบร้อยรายนะครับตอนเช้าเราก็ไปดูแลแถวแถวเหมืองแถวแถวเทศบาลพัฒนาหนึ่งเทศบาลพัฒนาสองข้ามไปถึงถนนเลี่ยงเมืองชุมชน
ค่ะ
หลังหลังร้อยแปดช็อปนะฮะก็เอาถุงยังชีพไปบรรเทาช่วยเหลือช่วยคราวก่อนในช่วงที่ประสบปัญหานี้
ค่ะ
แล้วเราก็ได้จัดเตรียมถุงทราย ห้าหกพัน ลูกนะฮะกระแจกจ่ายไปประจำตาม บ้านอาคารบ้านเรือนที่ ได้รับภาวะผลกระทบจากน้ำท่วมขังนะครับซึ่งก็มีเพิ่มถ้าประชาชน
ค่ะ
ต้องการก็ให้โทรศัพท์มาที่หมายเลข ศูนย์ สาม แปด สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง ซึ่งเราก็จะพยายามทยอยเอาไปให้นะตอนนี้ภาวะเร่งด่วนนี่เราก็จะแก้
ค่ะ
แก้ไขโดยเอาน้ำดื่มไปบริการแจกจ่ายกับประชาชนที่เข้าออกลำบากนะไม่สามารถที่จะเข้าออกสัญจรไปมาได้ อย่างไรก็ตามตอนนี้ก็ขอให้ประชาชนอดทนเพราะว่าเป็นช่วงที่พายุเข้าฝนฟ้าคะนองประชาชนอาจจะต้องเตรียมตัว
ค่ะ
ยกทรัพย์สินของท่านขึ้นสูงเพื่อหนีน้ำสิ่ง อุปกรณ์ไฟฟ้าปลั๊กไฟเพื่อให้พ้นจากอันตรายจากไฟฟ้าดูดนะครับระยะยาวตอนนี้การแก้ปัญหาเราจะได้สั่งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่มานะครับซึ่ง
ค่ะ
ซึ่ง เอ่อเป็นเครื่องสูบน้ำที่สามารถทำงานได้ทั้งวันทั้งคืนก็จะสามารถเดินระบบแล้วก็ระบายน้ำได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็หลังจากภาวะน้ำลดเป็นปกติแล้วเราจะมีคณะทำงานประมาณ สี่ห้า ชุดเนี่ยออกไปสำรวจบ้านเรือนประชาชนทุกหลังนะครับหากไปไม่ครบอย่างไรเนี่ยให้โทรมาที่หนึ่งหนึ่งสามสองเราจะส่งคณะทำ